เดินแล้วก็เดินเดินเดิน มีคนบ่น Laddawan ด้วย <laughs> ดูหน้าตา ไม่สบอารมณ์อย่างแรง
Due mia.
<laughs> ได้ยินไหม นางบอกว่าเบื่อเมีย โถพ่อคุณ <laughs> และดูเงียบๆ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่ามันเพิ่งจะบ่ายสองกว่าเนาะ คนยังไม่ค่อยออกมา คนจะออกมาในช่วงเย็นๆ
Ja, du bist
เอ๊ะ อ๋อ candy เหมือน candy shop เห็นน่ารัก เดี๋ยวมีโลโก้ด้วย ปิดโลโก้ไว้ <laughs> พี่ลูทำไมพี่ลูขาวอย่างนี้อะพี่ลูแบ่งความขาวมาให้ Laddawan หน่อยสิ โอ๊ย ถอดหมวกแล้วกัน โอ๊ย เห็นโลโก้จ้า
Il mio.
ฮะ ไม่ you have logo too
Io.
ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในตัวเมืองของโนวาร่าแล้ว ก็มาเดินตรง shopping street เนาะ รถขับมาเร็วมากเลยในเมืองนะเนี่ย คือขับเร็วแท้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่โบสถ์ Grazie.
Che presepe questo. Presepe. Tutto fuori, mi piace anche questo.
Cosa succede?
Battistero, cioè quasi 2000 anni.
Ah, sì.
No, doveva fare battesimo.
อ๋ออ๋อ sì sì นี่คือห้องบัพติศมา
Uffa.
เดี๋ยวเราจะไปโบสถ์ที่ใหญ่ใหญ่กว่าโบสถ์เมื่อกี้
Quindi noi che pensavamo di... Di sotto?
Ah sì.
Mm.
Non qui, sotto. เดี๋ยวเราจะไปตรงนั้นแต่เราต้องเดินอ้อม อืม
Vedete il cappello, no? Il mio cappello.
Aspetta. Torniamo qui? No?
Questa è un'altra chiesa.
Eh?
No. Viaggiatore.
Perché?
Eh sì.
Non è questa.
E dove?
No.
Anche lei ha sbagliato.
Io.
<laughs>
Non so. Sorella.
Sorella.
No. Sì.
เดินแล้วก็เดินเดินเดิน มีคนบ่น Laddawan ด้วย <laughs> ดูหน้าตา ไม่สบอารมณ์อย่างแรง
Due mia.
<laughs> ได้ยินไหม นางบอกว่าเบื่อเมีย โถพ่อคุณ <laughs> ว้าว เรามาถึงแล้ว อุ้ยสวยมากๆ สวยสุดๆไปเลย ใหญ่ สูง อุ้ย เดิน เตะหิน
Questo è il muso, eh?
<laughs> Finito? C'è niente?
No, c'è, ma
Ah.
Dappertutto c'è il disco, qua c'è le campane vere, vedi qua?
Sì, Sì.
Una senza.
อือฮึ ตอนแรกเราว่าจะไปตรงข้างหน้านะ แต่ว่ามันมีพิธีศพก็เลยว่าโอเค เราไม่ไปรบกวนเขาดีกว่า
Era forte.
Sì.
Abitare qua.
ใช่ เฮ้ย เดินสะดุด
Il Trend che era
Finish. Yes. เราไปตามหาเทรนเดลิกก่อน
O Custo, come chiamano in Bulgaria.
Aperto? เอ้ย
ไม่รู้
ไม่
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ชูชู ไม่ชูชู
ไม่เอาโชโช
Ma hai i fazzoletti per pulire la mano?
หึ
I fazzoletti per pulire la mano.
เปิดจ้า โอ้ มีคิวอยู่ Yes.
No, perché non siamo di qua.
ไปไหน เย้ หอม อุ่นๆ หอมหอม อุ่นๆ อยากโชว์หน่อย เอาเทรนเดลิกมาโชว์หน่อย ขนมสุดโปรดของ Laddawan ไปกินที่ไหนนะ ไปกินที่ปรากแล้วก็ติดใจ แล้วก็ตามรอยจ้ะ พอดีว่าที่โนวาร่ามันมีขนมตัวนี้ไง เราก็เลย มาหาแนวกินแหละ ไม่มีอะไรมาก ตรงไหนของอร่อยเราก็จะไปตามรอย ได้แล้วจ้า ได้ของฝากแล้ว
Lascio aperto.
ของฝากของเรา มีโลโก้ด้วย
Poi
Oh, scusa. Io mangio sopra.
Bagnato.
<laughs> อืม อืม อร่อย อร่อย มันมีน้ำตาลแล้วก็มีอบเชย อร่อยจริงๆ ตอนนี้คนเริ่มเยอะแล้ว Hi, Grazie. <laughs> น้องน่ารัก โอเค เอามุมนี้แหละเนาะ <laughs> เลือกมุมกว่าจะได้ เพื่อนๆคะ คลิปนี้ของ Laddawan ก็ขอจบเพียงแค่นี้จ้า ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปให้ Laddawan ด้วยนะ Laddawan ไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย